เจ๊คะหิวข้าวหรือยังพี่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วไปกินข้าวเลยไปเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
วิขอบคุณนะคะพี่พรนิวโชคดีมากเลยที่มีพี่พรเป็นพนักงานน่ะ
ค่ะ
อยู่กับนิวมาสิบกว่าปีแล้วอ่ะอย่าไปไหนนะ
ค่ะเจ๊ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้พี่จะไปไหนได้ล่ะ ฉันไม่มีที่ไปเฉยๆหรอกแกขนาดนี้แล้วใครจะรับฉัน เจ๊คะพี่ว่าพี่อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเอง
ฮะพี่พรจะไปจากเจ๊เหรอ
พี่ก็แก่แล้วค่ะทำงานก็จะไม่ไหวแล้วอนาคตบั้นปลายชีวิตจะเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออก็จริงนะใครจะทำงานไปจนแก่
แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเงินทุนก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มี
เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊จะลงทุนเปิดร้านให้พี่พรก่อน
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊
พี่พรอยู่กับเจ๊มานานเป็นสิบปีเจ๊รักพี่พรเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะภูมิใจในตัวเองจริงๆ
ตั้งแต่แม่ป่วยก็แทบจะไม่ได้นอนเลยหน้าก็โทรมมาก Baby Bright Mask Hydrogel แผ่นมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูผิวให้เต่งตึงกระจ่างใสเราต้องเอาไปมาร์กแล้วแหละ ตั้งแต่แม่ป่วยก็ต้องไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวันร้านก็ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนแล้วเงินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว พี่พร
เจ๊นิว
โอ้โห พี่พรขยายร้านใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้นิวมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่พรหน่อยนะคะ
รบกวนได้แต่ไม่มากนะคะ
พอดีตอนนี้คุณแม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่ได้เปิดร้านขายของมาหลายเดือนแล้วเจต้องการใช้เงินค่ะเงินที่เจให้พี่พรยืมมาลงทุนเปิดร้านนะคะพี่พรพอจะมีคืนให้เจสักครึ่งไหมคะ
ขายของได้กำไรมาก็ขยายร้านออกต่อไปเรื่อยๆไม่มีหรอกค่ะเจ๊ไปหาที่อื่นเถอะ
เจ๊คะมาสมัครงานค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามค่ะ
อืมแล้วมีครอบครัวแล้วยังคะ
แต่งงานแล้วค่ะ มีลูกหนึ่งคน
ลูกกี่ขวบแล้วคะ
ลูกสามขวบแล้วค่ะ
ไม่อยากรับคนมีครอบครัวค่ะยิ่งมีลูกเล็กนี่ยิ่งแล้วเลยเดี๋ยวก็ลูกป่วยลูกไม่สบายเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็ลา
อ๋อ เรื่องลูกเจ๊ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ พอดีที่บ้านมีคุณยายเลี้ยงให้ค่ะ
ก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกคน
ให้โอกาสหน่อยนะคะเจ๊ พอดีช่วงนี้แฟนก็ตกงานค่ะ ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลย
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะเริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ
มาสมัครงานค่ะเจ๊
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สิบเก้าย่างยี่สิบค่ะ
มีครอบครัวแล้วยังจ๊ะ
ไม่มีค่ะ โสด
อ๋อดีเลยพี่ไม่ชอบคนมีครอบครัวปัญหาเยอะ งั้นเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ
โอ๊ย หนัก พี่พรมายกสิเนี่ย หนักก็หนัก
มามาเดี๋ยวพี่ยกเอง
โอ๊ยปัดทั้งวันจะเป็นภูมิแพ้ตายอยู่แล้วเนี่ย เย็นนี้มีปาร์ตี้
วันนี้ลานะคะ เมื่อคืนปาร์ตี้ดึก แฮง แฮง ใหญ่อ้ำเดี๋ยวก็แฮงเดี๋ยวก็ตื่นสาย อะไรของมันเนี่ย
หนูขอซื้อแป้งตัวนี้นะ
ไม่ได้ เวลาจะซื้อของนะให้เลือกเอาอันข้างหลังสุด
ทำไมอ่ะพี่นิว
ก็พวกข้างหน้าน่ะเป็นของเก่าใกล้หมดอายุทั้งนั้น เราต้องเลือกอันใหม่ๆข้างหลัง ชมพู่ เห็นไหมเนี่ยว่าสีหมึกที่ติดราคาน่ะมันจาง มันต้องเก่าแล้วก็นานแล้วมากๆเลย
ใช่เหรอพี่นิว
ใช่สิ เนี่ย อันนี้หมึกสีเข้ม เอาเอาอันนี้
แต่หนูผิวบอบบางนะพี่นิว
เออน่าใช้ใช้ไปเถอะ อันนี้มันของเก่า
โอ้ย พี่นิวหนูหยิบแป้งมาผิดเบอร์
เอาก็ไปเปลี่ยนสิ ไปไปไป
เอ้าทำไมเบอร์หนึ่งมันเหลือสองอันล่ะ
เหลือสองตลับจริงด้วย ข้างหน้าเอาไม่ได้ มันเก่า ข้างหลังดันสีหมึกที่ติดราคาซีดอีก ก็แสดงว่ามันเก่าทั้งสอง
เอ้าแล้วเราจะเอาอันไหนล่ะพี่นิว
เอาไม่ได้สักอัน เดี๋ยวถ้าของมาใหม่ค่อยมาซื้อปะ
สองพี่น้องนี้เรื่องมาก แกแบรนด์ บี เอ็น บี ก็มีด้วยเหรออยู่นี่นะอะไรกันแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เองเหรอ
แกว่ามันแพงไปปะ
ไม่แพงหรอกแค่เนี้ยมามีฉันให้ซื้ออยู่แล้ว อ้ายลิฟลิฟลิฟปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจ้ะ น้ำหอม ฉันจะเอามาดามฟินค่ะ สวยหรูดูแพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่แพงไปหรอพศ
มามีให้ฉันใช้ของแพงจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อสบู่ก่อนสบู่หมด
อ่ะพศ คุณหมามี สวัสดีค่ะคุณหมามี
ยืนรออยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่ไปซื้อสบู่นกแก้วก่อนไม่รู้มีหรือเปล่าสบู่นกแก้วร้านนี้
เธอ เทเดลิฟอยู่สีใหม่
อืม
เธอไม่ดีใจเหรอพศนี่มันสีที่เราตามหาเลยนะ
อืม
วันนี้หมามีเธอมาด้วยนี่เธอซื้อเลยหมามีเธอมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
มาเมียวมาหาสบู่นกแก้วให้แม่สิเนี่ย
จ้าแม่
เธอไม่เอาจริงๆเหรอ
อ๋อว่าจะซื้อสบู่ก็ละสิบบาทก็ไม่มีมีสี่สิบบาทเอาก็เอา ไปกลับ
กลับแล้วเหรอคะบ๊ายบายค่ะมามีบ๊ายบายพศ
ใครพศใครมามิ เศรษฐกิจแบบนี้ของก็ขายไม่ดีไหนจะค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานเด็กๆประชุมจ้า
ค่ะเจ
ค่ะเจ๊
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้ยอดขายน้อยลูกค้าไม่ค่อยมีเลย
ค่ะเจ๊
ค่ะ
เจ๊ว่าจะลองขายเองไปก่อน
ยังไงคะ
อยากให้เราสองคนน่ะกลับไปพักที่บ้านก่อนถ้าเจ๊ขายดีเดี๋ยวเจ๊จะเรียกกลับมาทำงาน
ฮะ พวกหนูยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะหางานใหม่เลยนะคะ
เงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทเลยนะคะเจ๊
เออนะอยู่บ้านน่ะไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายหรอก น้ำมันรถก็ไม่ต้องเติมมาทำงาน พักผ่อนอยู่บ้านไปก่อนนะ
ถ้าเจ๊จะให้ออกเจ๊ก็บอกล่วงหน้าสักเดือนหนึ่งก็ยังดีนะคะ เจ๊ไม่ใช่มาบอกกระทันหันแบบนี้
เจ๊ก็ฝืนมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ไหวแล้ว เห็นใจเจ๊ด้วยนะ
ถ้างั้นวันนี้เจ๊จ่ายเงินเดือนมาเลย
เออ เดี๋ยวสิ้นเดือนเจ๊โอนให้นะ เจ๊ขอขายของไปอีกนิดนึงก่อนพอดีเงินยังไม่พอ
ถ้าสิ้นเดือนนี้เจ๊ยังไม่จ่ายพวกหนูจะฟ้องกรมแรงงาน
เหลืออยู่ในบัญชีสองล้าน ฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่สองเก้าเก้าชุดนั้นน่ะสองเก้าเก้า
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมาก เหมาะกับใส่ไปทะเลเลย แม่ค้าชุดนี้สวยมากเลยลดได้ไหม
เฮ้ยวุ่นวายว่ะ คนยิ่งหัวเสียอยู่ จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
สองเก้าเก้าให้เลยเหรอคะ
เออเอาไปเลยไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้ยเฮ้ยสองล้านฉันเฮ้ยสองล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
เฮ้ยอะไรวะ สองล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออ คุณนายคะ ขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุด เก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ขอบพระคุณสำหรับ หนึ่งพัน ออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจ๊นิว สวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหม นะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะ พี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหน สงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานาน และนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือ พี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียว นิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆค่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะ คนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดี บ้านก็ไม่มี เงินก็ไม่มี เจ๊สวัสดีค่ะ
พี่พรสงกรานต์เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่พรกวาดข้างในให้ด้วยค่ะ
เจ๊คะ พี่ว่าจะขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ก่อนสงกรานต์เพิ่งเบิกไปนี่
พี่ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
แต่พี่พรเบิกไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สามพันเองนะ
เออ พี่เอาสองพันก็ได้ค่ะ เหลือไว้พันหนึ่ง
พี่พอลล่า
มิทีน ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง
ผมว่าจะมาซื้อครีมครับ เล่นน้ำสงกรานต์จนหน้าดำหมดเลยครับ
ตายแล้วคนขาวๆของพี่หน้าดำหมดเลย ไปไปไปเลือกครีมเลยพี่จะซื้อให้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจลโลสมูโต ตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังโดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง แล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอเลยครับ
ทั้งหมด สามร้อยหกสิบบาทค่ะ
เจ๊คะ อันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะอ่ะอันนี้ทีน เดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีก แล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร ออเดอร์คุณซัสนีจัดเสร็จแล้วค่ะป้านกเช็คไหมคะ
เช็คก่อนมา เอานี่มันมีสติกเกอร์สีเขียวนี่ หมดอายุเดือนสิบปีนี้ นิวลองถามคุณซัสนีนะว่า ถ้าหมดอายุเดือนสิบปีนี้เขายังจะรับอยู่ไหม
เขาไม่รับค่ะป้านกเขาบอกว่าเขาขายไม่ทัน
งั้นนิวลองถามใหม่นะ ถ้าป้าลดจากกล่องละร้อยเหลือกล่องละห้าสิบบาทเนี่ย ลูกค้ายังจะรับอยู่ไหม
คุณซัสนีรับค่ะป้านกแต่ว่ารับห้ากล่อง แล้วอีกห้ากล่องที่เหลือเราจะเอาไปทำยังไงอะคะ
ก็เอาไปขึ้นชั้นหน้าร้านนิวทำเป็นสินค้าเซลล์รับทราบไหม
รับทราบค่ะป้านกอันนาช็อปจริงใจกับลูกค้าเสมอ
อืมน่ารักมาก
เอาเป็นว่าเจรับสามคนเลยละกัน
ขอบคุณค่ะเจ๊
แต่จะมีคนนึงที่จะได้มาทำเกี่ยวกับเครื่องสกรีนนะ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูอ่านภาษาไทยได้
หนูก็พอจะอ่านได้คือกันค่ะ
พี่กะพอถือๆไทยๆได้อยู่จ้ะ
โอ้ยเธอสองคนแค่ข้ามมาไทยก็เกือบหลงทาง อ่านป้ายบอกทางก็ยังไม่ถูก
งั้นมะเหมี่ยวมาทำเครื่องสกรีนกับเจ๊
ค่ะได้ค่ะ
ส่วนพี่พรกับชมพู่ทำหน้าที่แม่บ้านช่วยกันสองคนนะ
ได้ค่ะ คือหอดเฮือนเฮาเด้บักนิดหน่อยเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เห็นฝ่ายผูกแขนและคิดฮอดอีแม่เด้
สิคิดฮอดเห็นหยังอยู่หันบ้านนอกกับบ้านนอกอยู่นี่เจริญกระดอก
สวัสดีครับสาวๆเพิ่งเข้างานวันแรกเหรอครับ
สบายดี
ใช่ค่ะ ฉันชื่อมะเมียว
ผมซื้อเมทีนนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
เอิมคือ ชมพู่ชมพู่เบอร์โทรเธออะไร
จะบ้าบ่ก็จะมาเอาเบอร์สั่งไหนพี่ซ่าจังไหน
โอ้ยพี่พรพี่พรเบอร์โทรพี่พรอะไร
ฮัลโหลอีแม่เฮ็ดหยังมื้อนี้ได้ออกไปนะอยู่บ่
เมื่อไหร่เงินจะออกเนี่ย ฉันจะได้ซื้อโทรศัพท์
โทรหาบักหลาหน่อยก็นะ
ใครโทรมาน่ะพี่พร
ไม่รู้เบอร์ไม่คุ้นเลย
มิทีนแน่ๆเลยฮัลโหลค่ะ ยังไม่ง่วงเลยค่ะ ปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว เอิมอะไรนะคะ เปิดกล้องเหรอ
เปิดไม่ได้กล้องพัง
เอิมพอดีหนูง่วงนอนแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ อ่ะพี่พรหนูคุยเสร็จแล้ว
ห้าทุ่มแล้วป่านนี้ลูกพี่นอนแล้วคราวหลังไม่ให้ยืมแล้วนะ
แค่นี้ก็บ่น ถ้าหนูซื้อ ไอโฟน มาอย่ามาง้อแล้วกัน
เฮ้ออย่างเธอเนี่ยนะจะมี ไอโฟน
มะเหมียวครับ ตอนเที่ยงว่างไหม ไปกินข้าวกันไหมครับ
ว่างค่ะ ของหนูเอาซุกี้อันนึงค่ะ
ของผมเอาผักขึ้นฉ่าย
ได้ครับ เดี๋ยวนั่งถ่ายจะเข้านะครับผม
มะเหมียวครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
โอ้พี่มิทีนใช้ ไอโฟน เลยเหรอคะ ไม่แปลกหรอก ทำงานมาตั้งนานคงมีเงินเก็บเยอะน่าดู
พี่ไม่มีเงินเยอะหรอก พี่ผ่อนเอาครับ
ผ่อน ผ่อนได้ไง พี่ไม่ใช่คนไทยนี่
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนครับ ผ่อนได้ทุกสัญชาติ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
เธอสั่งอะไรมานะมะเหมี่ยวกล่องใหญ่จัง
นี่
อะไรนะ
ก็โทรศัพท์ใหม่ไง
โหนั่นมัน ไอโฟน สิบหก Pro Max เลยนี่
ยายแม่เหมียวแกไปขโมยของใครมา
จะบ้าเหรอหนูผ่อนเอา
ฮะผ่อน
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนเขามีหน้าร้านที่กรุงเทพได้ของไปใช้ก่อนผ่อนหมดแล้วเขายังมีของแถมน่ารักน่ารักให้เยอะเลยเลือกโทนสีของแถมได้อีก้ด้วยนะฉันเลือกเป็นสีฟ้า
โอ หลายคักหลายคักชมพู่น้ำหอมก็มีอู้
แม่พี่พ่อหลายหลาย
ขอซะเด้อนี่เด้อสิส่งไปให้บักลาอยู่บ้านเด้อขอซะ
ขอน้ำเนเด้อ ดีจังเลยฉันอยากผ่อนบ้างโทรศัพท์ฉันก็เก่าแล้ว
ไปผ่อนเลยผ่อนมือถือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตผ่อนง่ายได้เครื่องไวทักแซลมอนโฟนตามมาจากคลิปนี้ร้านเขาให้ส่วนลดด้วยแคปรูปนี้ไปได้เลย